หนึ่งสองล้มแม่
เจ็บนะ
ซุปนั่นแหละซุปนั่นแหละ
บ่แตกโอ้
ดาว
ตัวอีกตัวนึงอีกตัวนึงอย่าคันลงไปนะอย่าคันลงไปอย่าคันลงไป มันมีอีกตัวนึง
เจ็บนะ
ล้ม
ผมยิงเขาหัวบ่แตก สองนัด
ฆ่าไอ้ไปใส่ ช่วงนี้กันนักกระเทยหลายกันเลยดันแรกบ่ขึ้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย ขาอ่อนหมดกันเลย
เอาลูกจุนข้าไปเลย
ไว้เอา ขาตั้งขาตั้ง
ไม่กระเป๋ามีบ่
กวนตีนดอกคุณออกสีนารักคนโอ้ครับผม ไอเลิฟยูนะครับผมนะใครจะพูดสาวเด้อ ตรงนี้
เอาพี่โตครับพี่โตครับ
บ้านใหม่บ้านใหม่60 60
Hello motherfucker.
เห็นว่าจุดขึ้นจุดขึ้นนะอยากได้ลูกสไลด์ตอนนี้
แม่ขออีดิตไปไกลเลยปะ
มันมา
ตกตอนน้ำมันเลย น็อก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  เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โอ้ยสามบออกแม่งเอ้ยเป็นยังเหือขาดิแป๊บนึง เอา
ตีใหม่ตีใหม่
ตีมันเนี่ย
สมหมายเป็นไงอาการสมหมายเลยนะสมหมายเป็นอย่างไหนคือขาอ่อนหน่อย
แม่ขอดีมาตกตอนน้ำมันเลยมั้ง
สวยสวยตึงเอาหน่อยตาตึงตึงนะ การ์ดิเยเมียนแอคโนไฟไฟสิวคิวใบยัง ลดแบคทีเรียสูงสุดได้ถึง 99.9% การ์ดิเยเมียนแอคโนไฟ หนึ่งสองล้มแม่
หน้ารถตัว
มา
ตายตายตาย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
หน้าหนาวเข้ามาสิพังหัวใจสิว่ากระโสดอีลี่เขา140กว่าด้วยปะโคตรแห้งอ่ะ
มีตัวข้างหน้าหลังต้นไม้150ดาว เม็ดเดียวเลยมอน
แต่ว่าค่าบางเทือมันแบบ
วัดโรงพยาบาลโรงพยาบาล สุดแมป
โอ้โหเจ็บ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 
โดดอยู่แม่งเลือดเหลือที่แม่นนัดละ50ว่ะ
หนึ่งสองสองสาม
ตายห่ามึง
นายนาย
ดักโรงพยาบาลจังหวัดมั้ง เฮ้ย
นายนาย หีนายหีนาย
เห็นไง
Hello, motherfucker.
แตกแตก เราถึงแล้ว การนั่งลงปึ๊บแล้วก็ลุกขึ้นมันสิเฮ็ดให้เฮารีโหลดได้เร็ว มามึงออกมามันอยู่ได้วะ มันอยู่ได้เว้ยบักล่างบักล่าง
เดี๋ยวค่อยเบิ่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลยังอยู่
แมนแมนแมนมันสิร้อยดัก
ดักโรงพยาบาลจังหวัดโอ้ยโรงพยาบาลอยู่ใดวะ
วงแสบอยู่นะวงแสบอยู่นะ
โรงพยาบาลอยู่ใด หน่อยหนึ่ง ที่เดียว
เจ็บป่ะหมอ
เจ็บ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 
เจ็บป่ะหมอ
บักจุดโคตรเจ็บเลย
เดี๋ยวมันกระแดนเข้ามา แต่ว่าขวาซ้ายซ้ายขวาแล้วใส่ บักล่างนะ
บักล้างมาแล้ว
เดี๋ยวขอเคลียร์แม็กเพิ่มเติมก่อน 1 2 3
เทิงโรงพยาบาลแม่นบ่วะ แม่นแม่นแม่นบักโรงพยาบาล
ว่าแล้วนะ อย่าตึงอย่าตึงนะอย่าตึงเป็นไง จักเสยเกน for again อีสันเฮด for again jet for again jet for again hand hand สวย